เอาพูดได้แล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับหวานนะคะ แล้วก็พี่นุ่นนะคะวันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆมาทัวร์บ้านผีสิงค่ะ
นุ่นค่ะ เวลาทวายไลท์
เขาเรียกว่าเวลาผีตากผ้าอ้อม
อ๋อ
ช่วงตอนนี้ก็ดังโพเพโพเพนะคะผีกำลังตากผ้าอ้อมเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่า จริงๆกลัวเนี่ยแต่ว่า
กลัวมากเข้าไปดูบรรยากาศข้างในเลยดีกว่าค่ะ
อยากจะรีวิว ให้เพื่อนดูว่าข้างในเป็นยังไงน่ากลัวขนาดไหน
ไป
จะมีอะไรน่ากลัวไปกว่าหน้าพี่นุ่น เข้ามาเจอผี
เปิดไฟอันหนึ่งไอ้หวาเปิดไฟอันหนึ่ง
น้องบีมเปิดไฟดิ อุ้ยเหี้ยน่ากลัวว่ะ
เฮ้ยมึงรอกูด้วย
เฮ้ยแล้วเดินยังไงเนี่ย มาด้วย
รอทั้งกล้องเลย
หลังจากออกมาจากบ้านผีสิง เป็นผีแทน
เจ็บคอไปหมดเลยอะค่ะ
น่ากลัวมาก
ตกใจอะ
เออ
กรี๊ดกันแบบว่าลืมแก่เลยอะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะชอบความตื่นเต้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากแบบ อยากระบาย
อยากมีสาวกอดต้องพามานี่เลย
เออ เอ
ได้กอดแน่นอน
มากับผู้หญิงผู้หญิงกอดแน่นอน
ใช่ ไม่ใช่กอดสาวนะ
กอดผี ค่ะก็มาได้นะคะมีค่าเข้าคนละ40 บาท
40 บาทค่ะ
คนละ40 บาทก็เสียวได้ค่ะตื่นเต้นเหมือนกันเลย
ค่ะ
อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะคะงานตลาดย้อนยุคมหาสนุกค่ะที่ตลาดไชยทิศ
ค่ะ
จัดด้วยกัน11 วันตั้งแต่เมื่อวันที่27 หมดวันที่เท่าไหร่คะ
ถึงวันที่ 7 วันที่7พฤษภาค่ะ
ใช่ค่ะมาได้ของกินของใช้เสื้อผ้านะคะเครื่องเล่นต่างๆของคุณน้องๆหนูๆนะคะมีชิงช้าสวรรค์มีรถ่ไฟม้าหมุนบ้านลมอุ้ยเหนื่อย
ใช่ค่ะ ใช ใช่
อย่าลืมมากันเยอะๆนะคะกิจกรรมสนุกสนุกอาหารอร่อยๆรออยู่ค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ